สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงนะครับ วันจันทร์ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะ อันนี้ก็มาติดตั้งงานนอกสถานที่ผมสองคันอยู่ที่ลาดพร้าว สามร้อยสามสิบ นะครับ ก็มีติดตั้งสองคันผมมีแจ๊ส จี ดี คันนี้นะผมแล้วก็ จี อี นะครับตัวไฮบริดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคเดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบพับไฟฟ้าเป็นกระจกมือสองญี่ปุ่นนะครับผมก็มาทำสีใหม่นะครับผม ทำสีกระจกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะผมมาถึงหน้างานก็เก้าโมงนะครับเก้าโมงใช้เวลาติดตั้งไปประมาณสามชั่วโมงนะครับสองคัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยผมให้ชมก่อนนะครับ ตัว จี ดี นะเปลี่ยนกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้าแล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าจะมีรีโมทแบบไหนไม่สนใจผมทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูกระจกเก่าหน่อย นะครับ นี่ผมก็จะเป็นกระจกเก่านะที่เปลี่ยนออกนะครับ เป็นกระจกตัวเลนกระจกแหลมๆแบบนี้นะครับมี สามสายนะมีแค่ปรับเลนนะครับมีแค่ปรับเลนไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ก็ทำการ เปลี่ยนนะเปลี่ยนใส่กระจกตัวนี้ผมสีทำใหม่นะผมทำสีใหม่ นะครับทำทำแบบ ถอด ถอดประกอบทุกชิ้นนะผมสวยงามนะครับไม่ได้แปะกระดาษพ่นแน่นอนนะครับ รายละเอียดมันก็จะแตกต่างกันหน่อยนะ นี่สวิตช์ผมก็เปลี่ยนให้ตรงรุ่นเลยนะเป็น Honda ของ Honda อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เดิมนะครับนี่อยู่แบบนี้นะ ก็สามารถกดพับได้นะ ครับนี่ กดพับจากข้างในรถนะครับ ปรับเลนจกก็ใช้งานปกตินะครับ ข้างซ้ายนะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นระบบพับออโต้แล้วผมที่ทำงานร่วมกันนะครับโอเคนะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับ ตัว Jazz จี ดี นะ นี่ครับผมตัวนี้ก็เป็น Jazz GE นะ ตัวนี้ก็ ใส่เพิ่มแค่ชุดพับไฟฟ้าผมใช้กระจกเดิมนะใช้กระจกเดิมนะครับ ก็ใส่พับออโต้อะไรเรียบร้อยเลยนะ สะดวกสบายในการใช้งานแน่แน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นไส้ในอันเก่านะที่เปลี่ยนออกนะครับ ก็ใส่เป็นตัว พับไฟฟ้าเข้าไปนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึงครับผม ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้มือพับใช้มือพับได้แต่ ถ้างัดออกนี่มีปัญหานะครับ อืมแต่ผมจากแจ๊ส จี อี จี ดี จี อี เนี่ยถูกแล้วนะครับ โอเค สวิตช์ผมก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะผมอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เดิมสวิตช์ที่เปลี่ยนไปให้นะครับ ลองหน่อย นี่ผมกดพับก็สามารถกดพับจากข้างในรถได้ปกตินะครับ ปรับเลนนะก็ใช้งานเหมือนเดิมนะครับโอเค ข้างขวาพับก่อน กลางนะครับผม อันนี้ก็ดูแลกันให้เหมือนเดิมผมสามปีนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เลอะไรนะผมการรับประกันนะ โอเค นี่ผมล็อกรถก็เรียบร้อยผมสองคันเลยนะก็ขอบคุณนะครับที่ลูกค้าเรียกใช้บริการนะ แล้วก็สนใจก็ติดต่อได้เหมือนเดิมผมช่างกอบนะช่างกอบชลบุรีนะ ก็มาบริการให้ถึงที่นะครับนี่สองคันเลยนะครับ โอเคผมก็เรียบร้อยนี่ขอบคุณครับ